บรรยากาศดีมากนะสิงคโปร์นะคะ อันนี้สิงคโปร์ริเวอร์วอล์ก บรรยากาศแม่ริมแม่น้ำ ชอบไหมลูกสิงคโปร์
ชอบน้ำมันสุกประกบอะค่ะ
<laughs> น้ำมันสีไม่ใส ค่ะ แอดก็อยู่ที่สิงคโปร์นะคะ สาวๆ มาเที่ยวฝั่งเอเชียกันบ้าง บรรยากาศดีเหมือนกัน สะพานสวยมาก ไหนแม่ลินอยู่ไหนแล้วจ๊ะ สะพานสวยมาก ใช่ไหม
ไปถ่ายอยู่สะพาน
อ่ะฮะ
คือพอโถ
สนุกไหมแซมมี่ สิงคโปร์ How about Singapore and Thailand? Do you like Thailand or ฮะ
Moins bien que Thaïlande.
บอกว่าสิงคโปร์ไม่สู้ไทยแลนด์เลย
Il chaud, et le truc pour rien.
ไงนะคะ สิงคโปร์ร้อนกว่าเมืองไทยเหรอ C'est plus chaud à Singapour qu'en Thaïlande?
Non, c'est pareil.
อ่า c'est pareil.
C'est pareil, mais
อ่าฮะ พาคุณยายมาเที่ยวด้วยนะคะ
je vais mettre un peu la crinière.
คุณยายชอบสิงคโปร์ไหมจ๊ะ
ชอบจ้า
แม่แม่เฒ่าฝรั่งต้องขาลุยไปทุกที่นะจ๊ะ
สวย จ้า เห็นทุกที่
นี่แหละลูก ดูสิว่าเขาขายอะไรกัน ไอติม ขายน้ำ ขายไอติม ราคาหนึ่งดอลลาร์สิงคโปร์หนึ่งจุดสามนะคะ ก็คูณยี่สิบสี่บาทเข้าไป แพงมากไอริน ตามหา Merlion นะคะ สิงโตพ่นน้ำ signature สิงคโปร์ของเรานะคะ อยู่ตรงนู้น มีเซเว่นอีเลฟเว่นด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวแอดจะรีวิวราคาสินค้าในเซเว่นอีเลฟเว่นก็จะอ้าปากตาค้างนิดนึงนะ สวยมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
เหมือนซิดนีย์ออสเตรเลียเลย
ใช่
หมาน้อยเอ้ย
มันคือนางเงือก
นี่ทุกคน Merlion
แม่นางเงือกไลออน
<laughs> สิงโต เออว่ะ
นั่นมันคือนางเงือกไลออน
ว้าว คนเยอะมากเลยค่ะ สวยมากอ่ะ แล้วอากาศกำลังดีอ่ะ ใครมาไม่ถึงที่นี่ถือว่าไม่มาไม่ถึงสิงคโปร์นะจ๊ะ Merlion สวยมาก มาถึงสิงคโปร์แล้ว
แตงกระบอก
ค่ะ สิงคโปร์นะคะ แอดก็ได้มาสำรวจฝรั่งให้แล้วนะคะ สู้ที่เมืองไทยไม่ได้ สู้ที่หัวหินแอดก็ไม่ได้ เอาน้ำกลับไป <laughs> นะ เออ ฝรั่งน้อยเนาะ แล้วก็สาวๆสิงคโปร์ สู้สาวไทยไม่ได้จ้า อันนี้ไม่ได้พูดเองนะ confirm by หนุ่มฝรั่งเศสนะคะ เขาบอกมาเลยนะคะ โอ้ ดังนั้นอยู่ไทยนะดีแล้วนะคะ อยู่ไทยหาแฟนฝรั่งไปแหล่งท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆ หรือออนไลน์ได้เลยนะคะ หรือว่าสมัครกับแอดมิเกลได้นะจ๊ะ แอดขอตัวไปเที่ยวก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ